สำหรับชาวราศีเมษนะคะ ในช่วงเดือนนี้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินค่ะ คุณมีโอกาสนะคะได้เงินก้อนคืนมานะคะ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้ใครให้เคยยืมไปหรือมีปัญหาเรื่องการเงินกับใครนะคะ อาจจะได้เต็มจำนวนหรือไม่เต็มจำนวนก็ยังถือว่าเป็นโชคดีที่เราได้คืนมาบ้างนะคะ และส่วนในเรื่องของการงานค่ะ อาจจะต้องมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น ขอให้ระมัดระวังในเรื่องข้อผิดพลาดต่างๆนะคะ ตรวจสอบให้ละเอียดนะคะ รอบคอบนะคะ จะได้ไม่เจอภัยตามมาทีหลังค่ะ และส่วนในเรื่องของความรักค่ะ คนโสดมีโอกาสพบเจอคนอายุน้อยเข้ามานะคะ ส่วนคนมีคู่ในช่วงนี้ก็ระมัดระวังสุขภาพนะคะ ของคนในครอบครัวดีกว่าค่ะ และปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าระมัดระวังสุขภาพของคนในครอบครัว เพราะฉะนั้นนะคะทิปพิเศษในช่วงนี้นะคะ หาโอกาสนะคะทำบุญทำกุศลนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการที่เราอาจจะสามารถบริจาคเลือดหรือบางทีบางคนนะคะทำในเรื่องของประกันสุขภาพต่างๆ เพื่อแก้เคล็ดไว้ทำไว้ 1 เป็นการวางแผนที่ดีไม่ประมาทนะคะ เกิดอะไรขึ้นก็สามารถช่วย support เราได้ส่วนหนึ่งได้ด้วยนะคะ อันนี้สำคัญมากๆ และ 2 นะคะ การที่เราได้ทำสิ่งนี้นะคะ ก็ยังสามารถช่วยแก้เคล็ดอะไรบางอย่างนะคะ ให้เกิดขึ้นแล้วก็เกิดความมั่นคงในจิตใจได้ด้วยค่ะ ราศีพฤษภในช่วงเดือนนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการถูกหลอกให้ไปลงทุน ถูกชวนเชื่อต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนอะไรก็ตามศึกษาให้ดีๆก่อนนะคะ อย่าคิดว่าได้มาง่ายๆ และส่วนในเรื่องของการทำงานนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะเกิดภาวะความเบื่อหน่ายเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานปัญหาต่างๆ ที่มันรุมเร้าหรือมีเรื่องที่เกิดความไม่มั่นคงเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดก็เน้นการทำงานไปก่อนค่ะ ยังไม่เน้นเรื่องความรักในช่วงนี้นะคะ ส่วนคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้ก็ความรักต่างๆนะคะ เริ่มปรับเข้ามาในทางที่ดีขึ้น คือทำความเข้าใจทำข้อตกลงได้ดีขึ้นทำให้ความรักนะคะ มีความสุขมากขึ้นนั่นเองค่ะ และส่วนในเรื่องของปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของภูมิแพ้ในช่วงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นทิปพิเศษในช่วงนี้นะคะ หาโอกาสนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการฝึกปฏิบัติสมาธิภาวนาเป็นประจำนะคะ นอกจากจะจัดสรรระบบความคิดตัวเองให้ดีขึ้นได้แล้วไอ้ความเบื่อเบื่อความกังวลทั้งหลายดีขึ้นแล้วนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็จะสามารถที่จะปรับในเรื่องของความเครียดอารมณ์ต่างๆ ให้ดีขึ้นได้ด้วยนั่นเองค่ะ สำหรับชาวราศีเมถุนในช่วงนี้นะคะ การเงินนะคะอาจจะต้องระมัดระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการมีเหตุมาให้ใช้ให้หมุนเวียนอยู่บ่อยๆนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานค่ะ ช่วงเดือนนี้นะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ จะมีผู้ใหญ่คอยเมตตาเอ็นดูให้งานของคุณนะคะ แล้วก็ได้รับความไว้วางใจด้วยนั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดนะคะ ระมัดระวังการที่ไปเจอคนที่เขามีเจ้าของเข้ามาชื่นชอบ ส่วนคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะของการทำความเข้าใจกันได้มากขึ้น รวมถึงไม่ใช้อารมณ์นะคะ มีวิธีการจัดสรรระบบความคิดอยู่ร่วมกันได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะ ช่วงนี้นะคะก็ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของความเครียดนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะทริปดีๆที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็คือหาโอกาสเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิช่วงนี้ไปไหนไม่ได้นะคะ ก็ปฏิบัติธรรมอยู่บ้านฟังข้อคิดดีๆ หยุดรับข่าวสารแย่ๆที่มันไม่จำเป็นนะคะ เวลาเราจะเปิดฟังเปิดดูอะไรก็ตาม พยายามเลือกในสิ่งที่สามารถช่วยสร้างแรงบันดาลใจ สร้างความรู้สึกสร้างอารมณ์ที่ดี และวิธีการพัฒนาตัวเองที่ดีนะคะ ก็จะทำให้ชาวราศีเมถุนนะคะ สามารถคลายความเครียดสุขภาพต่างๆ วิธีคิดต่างๆ ก็ดีขึ้นได้ด้วยนั่นเองค่ะ สำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะ มีโอกาสได้กำไรจากการลงทุนแบบไม่คาดคิดนะคะ อะไรที่เคยลงทุนไว้ก็มีโอกาสจะได้คืนกลับมานั่นเองค่ะ หรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก่อนหน้านี้นะคะ ก็อยู่ๆก็ไม่คิดว่าจะได้ก็คือได้มานั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของการทำงานนะคะ ในช่วงนี้นะคะ การทำงานของคุณนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการที่สามารถจัดสรรสิ่งต่างๆนะคะ เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ อยู่ตลอดเวลานะคะ คอยจัดสรรเพิ่มเติมพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้นะคะ คนโสดมีโอกาสจะพบเจอคนที่ถูกใจเข้ามานะคะ มีโอกาสพบเจอคนต่างชาติ ส่วนคนมีคู่ระมัดระวังปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกันนั่นเองค่ะ และส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ระมัดระวังการเจ็บป่วยกระทันหันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะทริปพิเศษในช่วงนี้แนะนำนะคะ ให้ทำบุญนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของโรงพยาบาลส่งการช่วยเหลือบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของพระอาพาธเจ็บป่วยนะคะ ก็จะสามารถช่วยส่งเสริมผ่อนหนักให้เป็นเบาได้กับชาวราศีกรกฎนั่นเองค่ะ